หลังจากเราเดินมาได้พักใหญ่ๆนะคะเราก็มาเจอกับร่องรอยของสัตว์ป่า
ได้ครับได้ครับว13เข้ามาเลยครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการสิงสาทาง Matichon Online โดยการสนับสนุนของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเรารู้จักหลักการของระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพหรือระบบสมาร์ทพาโทรกันไปแล้วต่อไปเราจะพาทุกคนลงพื้นที่จริงตามไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งออกปฏิบัติงานในป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระบบสมาร์ทพาโทรจะแตกต่างจากระบบการลาดตระเวนแบบเดิมจะมีความยากลำบากได้รับประโยชน์หรือต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างเราไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันเลยค่ะ
ยาว2 เมตรประมาณแผ่นละ 2-3 แสนบาท อันนี้ได้น่าได้ เรามีหน่วยพิทักษ์อยู่ทั้งหมด 24 หน่วยรอบเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีฐานปฏิบัติการอยู่ 3 ฐานนะครับแล้วก็จะมีเจ้าที่ซึ่งเป็นชุด ลาดตระเวนส่วนกลางทั้งหมด 4 ชุดนะครับเจ้าที่ทุกคนเนี่ย จะมีการเข้าลาดตระเวนในป่าเนี่ยตลอด 365 วันเพราะฉะนั้นในป่าของเราเนี่ยจะมีเจ้าที่เนี่ยซึ่งลาดตระเวนป่าอยู่ตลอดนะครับชุดหนึ่งเข้าชุดหนึ่งออกนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในป่าเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยประมาณ 4 วันกับ 3 คืนนะครับซึ่งเป็น ที่เรากำหนดไว้ว่าเจ้าที่สามารถที่จะมีสัมภาระส่วนตัวแล้วก็เสบียงอาหารจะอยู่ในป่าได้จำนวนนี้นะครับ เขาใหญ่จากเขาใหญ่หนึ่ง 102
หลังจากเราเดินมาได้พักใหญ่ๆนะคะเราก็มาเจอกับร่องรอยของสัตว์ป่ารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าเป็นรอยหมูป่าหรือยังไงคะหัวหน้า
ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณแน่หลังจากที่เราเดินป่ามาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเจอกับร่องรอยหมูป่านะครับซึ่ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยหมูป่าจะมีอยู่ชุกชุมทั่วไปทั้งบริเวณเขาใหญ่นะครับ
การเจอร่องรอยของสัตว์ป่านี่มันแสดงให้เห็นถึงอะไรคะตรงนี้ค่ะ
จริงๆมันบ่งชี้หลายอย่างนะคุณได้ครับแสดงว่าผืนป่าเขาใหญ่เนี่ยเรายังมีระบบนิเวศที่สมดุลจะพบร่องรอยว่าจะเป็นตีนของช้างรอยตีนกระทิงเนี่ยทั่วผืนป่าเลยนั่นบ่งบอกว่าระบบนิเวศในเขาใหญ่เนี่ยยังมีอยู่ความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะครับปกติเวลาเจ้าที่เดินป่าเนี่ยเราจะเดินไปตามเขาเรียกว่าเส้นทางเดินของป่านะครับก็คือเขาเรียกว่าด่านสัตว์ป่า
ค่ะ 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 อืม
สาเหตุที่เราเดินบนเส้นทางด่านสัตว์ป่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่โล่งนะครับเราไม่ต้องไปบุกป่าฝ่าดง
ค่ะ อืม
แต่ในทางกลับกันเนี่ยเจ้าที่ทุกคนก็ต้องมีความระวังตัวสูงนะครับเพราะว่าอาจจะมีสัตว์ป่าหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ทราบได้นะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าถ้าเขาเห็นเจ้าหน้าที่เขาก็จะส่วนใหญ่จะหลบใช่ไหมคะ
โดยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนี่ยสัตว์ป่าเมื่อได้กลิ่นมนุษย์หรือได้เห็นคนเดินมาในระยะไกลเนี่ยเขาจะหนีหมดนะครับ
อืม อืม
ยกเว้นอย่างเดียวว่าเจอในระยะประชันชิดนะครับ
อ๋อค่ะ
สัตว์ป่าก็มีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังตัวครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในการเดิน
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็การเดินป่าต้องหูตาต้องไวนะครับต้องสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราตลอดเวลาครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเดินต่อค่ะค่ะโอเคค่ะ
เดินต่อดีกว่าไหมครับครับ
ก่อนหน้านี้นี่เราเจอรอยหมูป่า กลุ่มใหญ่นะคะตอนนี้เดินมาได้สักพักหนึ่งเราก็มาเจอรอยตีนช้างเป็นยังไงอะคะตอนนี้ค่ะ
ก็ลักษณะตอนนี้ก็มีช้างโขลงครับ
อืม
ก็ ลงมากินน้ำพาลูกตัวเล็กมากินหญ้ากิน แล้วก็กินหวายด้วยครับ
กินไหว
รอยขนาดนี้เรารู้เลยเหรอคะว่าเป็นช้างโขลงอะค่ะ
กินหวาย รู้ครับเพราะว่ามัน
นี่ตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ
อันนี้ตัวกลางๆครับ
อ๋อตัวกลางๆนี่ลองเทียบกับฝ่ามือดูแบบนี้นะคะอืม
ใช่ใช่ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีการวัด
ตัวไม่ใหญ่มากเลยนะ
นี่คือไม่ใหญ่นะคะ
ไม่ใหญ่มากกลางๆครับตัวกำลังหนุ่มครับ
เรารู้ไหมคะตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้รู้ครับ
โอ้รู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ลักษณะนี้ก็คือตัวเมียครับ
อืม
ถ้าตัวผู้มันจะออกเล็บครับมันจะ
อ๋อ
นี่
มีเป็นเล็บออกมาเล็บ
อ๋ออันนี้
นี่แสดงว่าเป็นช้างโขลง
ใช่ใช่ใช่ออกเป็นเล็บ
มากันเป็นครอบครัวนี่
อันนี้คือเล็บ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
เป็น
ค่ะ
แล้วก็การเดินไปเนี่ยเราจะดูเล็บเขาว่าเขาจะ
เล็บช้าง
ค่ะ
เดินไปทางไหนทิศไหน
อ๋อ ตัวผู้จะนำ
ใช่ตัวผู้จะนำโขงครับ
อื มค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้คุณแม่ครับเวลาเจ้าที่มาเนี่ยถ้าเจอรอยตีนช้างเนี่ยก็จะทำการ
ค่ะ
จับพิกัด GPS นะครับตรงนี้เป็นพิกัดเท่าไหร่ซิกอ่านนี่
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 075624615988268 อันนี้คือจะเป็นพิกัด
ครับ
GPS
GPS พอ
ค่ะ
ของดาวเทียม
จับเสร็จปุ๊บ เราก็จะบันทึกตัวเนี้ยพิกัดที่เจอรอยตีนช้างมาทำอะไรเอ่ยช้างมากินหวายมากินน้ำมาเป็นช้างโขง
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
เขาชอบกินหวายอะค่ะ
ครับผมจะเป็นยอดหวายครับมันจะหอมหวานมากเลยครับนี่ครับยอดข้างในมันจะเป็น
อ๋อ เป็นหนามๆอย่างนี้ก็กินได้นะคะอืม
ใช่ครับใช่ครับเขาจะปอกเปียกออกมาแล้วก็จะเป็น
โอเค
มันจะเป็นข้างในมันจะหวานครับหวาน
ค่ะอ๋อ
แล้วก็จะพาลูกเล็ก
ปอกเองได้เลยเหรอคะช้าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ฉลาดมากเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินต่อ
ครับ
ครับผมครับครับเชิญไปทาง
ค่ะ ค่ะ หัวหน้าเดินนำเลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปแคมป์ด้านโน้นนะฮะ ได้ใช้กรอบกองไฟหนึ่ง
ค่ะหลังจากที่เราเดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นเราก็จะต้องมีการประกอบอาหารเพื่อที่จะ พักผ่อนแล้วก็ ทำงานต่อในวันรุ่งขึ้นนะคะ พี่หัวหน้าคะเวลาเราจะเลือกตั้งแคมป์เนี่ยค่ะเราเลือก location เป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับสำหรับการเลือกตั้ง location ในการตั้งแคมป์ในช่วงเย็นนะครับปกติเจ้าที่เนี่ย ในช่วงบ่ายที่เดินมาเนี่ยเราก็จะมี mark พิกัดแล้วเราสามารถที่จะคำนวณเวลาได้ว่าเราจะไปถึงแหล่งน้ำตรงนั้นเวลาเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสัก
ค่ะ
4-5 โมงเย็นไม่เกินนะครับเพราะว่าจะต้องมีการตั้งแคมป์ผูกเปแล้วก็มีการประกอบอาหารช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้เลือกจุดที่อยู่ใกล้บริเวณน้ำแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะดูพวกต้นไม้กิ่งไม้ว่ามีกิ่งไม้แห้งหรือเปล่านะครับก็ดูพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยครับ
พวกอาหารการกินเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่นี่เตรียมกันมาเองใช่ไหมคะ
คือโดยปกติเวลาเข้าป่าเนี่ยเราจะต้องเตรียมสัมภาระที่เรียกว่าเบาที่สุดนะครับก็จะเลือกอาหารที่สามารถจะพกพาไปได้สะดวกนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องหรือมาม่าแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีของสดไปด้วยนะครับก็จะดูคำนวณว่าให้ทันภายในระยะเวลา4วันกับ3คืนที่เราอยู่ในป่าครับ
ค่ะ อืมคือปกติแล้วอาหารที่เตรียมมานี่คือเต็มพิกัดคือ4วันกับ3 คืน
4วัน 3คืนนะเพราะว่าเราคำนวณทุกอย่างแล้วเป้ที่เจ้าที่ทั้งสัมภาระเนี่ยก็จะอยู่ในป่าได้ประมาณ4วัน3คืนนะครับ
อืม อืมค่ะ
นี่การเข้าป่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเจอผู้ต้องหาจับกุมได้ก่อนก็จะนำไปส่งคดีข้างนอกนะครับแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
เข้าวันที่4แล้วปรากฏเราเจอร่องรอยเราก็ต้องติดตามต่อนะครับ
อืมค่ะไปดูไหมคะว่าวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำอาหารอะไรกินกันบ้างอะค่ะ
ครับครับเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะเชิญค่ะ ระบบ สมาร์ทพาโทร ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการทดสอบ ปรับปรุงและพัฒนาระบบดังกล่าวนี้อย่างไม่หยุดยั้ง รวมทั้งเร่งวางแผนเพื่อขยายผลการใช้ระบบนี้กับผืนป่าทั่วประเทศต่อไป
การต่อยอดเนี่ยนะครับเราจะเป็นเรื่องของการนำระบบกล้องวงจรปิดนะครับหรือระบบมีกล้องดักถ่ายภาพเนี่ยมาถ่ายภาพคนที่เข้ามากระทำผิดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับสามารถบันทึกรูปภาพจดจำใบหน้า เมื่อกล้องส่งสัญญาณมาที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยเจ้าที่ก็จะสามารถเข้าไปจับกุมปราบปรามผู้ที่เข้ามาลักลอบกระทำผิดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
มากไปกว่าการเฝ้าระวัง และช่วยงานในการปราบปรามขบวนการลักลอบล่าสัตว์ป่า ลักลอบตัดต้นไม้แล้ว ระบบสมาร์ทพาโทรลยังช่วยให้ทราบข้อมูลของสัตว์ป่า แหล่งน้ำ ดินโป่ง รวมไปถึงอาหารของสัตว์ป่าอย่างละเอียด ซึ่งนับเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์ อันจะช่วยให้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชดำรงรักษาระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่สังคมโดยรวมได้ตลอดไป
เสือที่น่ากลัว ฉันจะพาไปดูช้างที่ตัวโต โอ้จะพามาให้แล้วต้องทำไง ให้เธอเปิด Matichon ดู แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยจะกลัว สิงสานี่แหละชัวจะพาเธอไป จะลุยดงป่าฟันกับความอันตราย สิงสาจะมาพาเธอไปดู นกเงือกและชะนี โอ้นั่นมันตัวนาคและงูจงอาง โอ้นั่นมันเสือดำขอเธอติดตาม สิงสาจะพามาให้ดู สิงสาจะพามาให้ดู แค่เธอเปิด Matichon ดู